ที่ก็คือ trace
ตัวแรกจะเป็น
เบาไอ้
light test ที่กำลังจะไป
light trace
medium กำลังจะไป medium แล้วเพราะว่าไอเนี้ยจับ taste อ่อนไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเราเพลินไงเราเพลินอยู่ข้างใต้ไอข้างบนก็เป็นน้ำไปเถอะเราก็เห็นยังเป็นน้ำอยู่แต่พอคนผสมกันดีๆมันกลายเป็น
อืม
taste กลางไปแล้ว อันนี้ heavy แล้วค่ะ heavy มาสักพักแล้ว แต่ว่าแค่ต้องการปั่นให้มันข้นสุดๆเพื่อที่จะ ต้มได้สุกเร็วขึ้น
อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้ว
ก็ถ้าจะเล่นสีเยอะๆก็ต้องตั้งแต่ light trace เริ่ม light trace
HP เล่นสี ค่อนข้างยากจะไปเล่นสีตอนที่สบู่สุกหมดแล้วสมมติว่าสบู่ว่านี้สุกหมดแล้วเปิ้ลจะแบ่ง ออกมา5สีก็5ส่วนแล้วก็ใส่สีแต่ละส่วนแต่ละส่วนแล้วก็มาเทรวมกัน
อืม
อ๋อ
ทีหลัง แต่ยังไม่ได้เล่นตอนนี้ แต่ว่าถ้าสบู่นมน่าจะกลายเป็นสีน้ำตาล
อ๋อ
ถ้าจะทำ HP แล้วเล่นสีก็ให้ใช้เป็นสบู่น้ำธรรมดา ให้ใช้จากน้ำเปล่าธรรมดาพอทำไมสอนสบู่นมเพราะว่าเวลาตุ๋นสบู่นมกับสบู่น้ำไม่เหมือนกันสบู่น้ำอ่ะหน้าตามันจะเป็นปกติก็คือเป็นอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นสบู่นมมันจะแตกตัวไขมันนะคะมันโดนต้มมันจะแตกตัวเป็นริมริมริมเหมือนนมบูดอ่ะเหมือนนม